ปาจิตติยกัณฑ์ ว่าด้วยอาบัติปาจิตตีย์ 92 สิกขาบท ที่ไม่ต้องสละสิ่งของ กัณฑ์นี้มี 92 สิกขาบท แบ่งออกเป็น 9 วรรค วรรคละ 10 สิกขาบท เว้นแต่วรรคที่ 8 มี 12 สิกขาบท 1. มุสาวาทวรรค ว่าด้วยการพูดปด มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามพูดปด ห้ามด่า ห้ามพูดส่อเสียด ห้ามนอนร่วมกับอนุปสัมบันเกิน 3 คืน ห้ามนอนร่วมกับผู้หญิง ห้ามขุดดินเป็นต้น 2. ภูตคามวรรค ว่าด้วยพืชพันธุ์ไม้ มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามทำลายต้นไม้ ห้ามพูดเฉไฉเมื่อถูกสอบสวน ห้ามเอาน้ำมีตัวสัตว์ รดหญ้าหรือดิน เป็นต้น 3. โอวาทวรรค ว่าด้วยการให้โอวาท มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามสอนนางภิกษุณีเมื่อมิได้รับมอบหมาย ห้ามนั่งในที่ลับ 2 ต่อ 2 กับนางภิกษุณี เป็นต้น 4. โภชนวรรค ว่าด้วยการฉันอาหาร มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามฉันอาหารในโรงพักเดินทางเกินหนึ่งมื้อ ห้ามฉันอาหารที่มิได้รับประเคน เป็นต้น 5. อเจลกวรรค ว่าด้วยชีเปลือย มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามยื่นอาหารด้วยมือให้ชีเปลือยและนักบวชอื่นๆ ห้ามนั่งในที่ลับมีที่กำบังกับมาตุคาม เป็นต้น 6. สุราปานวรรค ว่าด้วยการดื่มสุราเมรัย มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามดื่มสุราเมรัย ห้ามจี้ภิกษุ ห้ามว่ายน้ำเล่น ห้ามหลอกภิกษุให้กลัว ห้ามติดไฟเพื่อผิง เป็นต้น 7. สัปปานกวรรค ว่าด้วยสัตว์มีชีวิต มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามใช้น้ำมีตัวสัตว์ ห้ามบวชบุคคลอายุไม่ถึง 20 ห้ามกล่าวตู่พระธรรมวินัย เป็นต้น 8. สหธรรมิกวรรค ว่าด้วยการว่ากล่าวถูกต้องตามธรรม มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามพูดไถลเมื่อทำผิดแล้ว ห้ามทำร้ายร่างกายภิกษุ ห้ามแอบฟังความของภิกษุผู้ทะเลาะกัน เป็นต้น 9. รัตนวรรค ว่าด้วยนางแก้ว พระราชเทวี มี 10 สิกขาบท เช่น ห้ามเข้าไปในตำหนักของพระราชา ห้ามเข้าบ้านในเวลาวิกาล ต้องบอกลาภิกษุก่อน ห้ามทำจีวรมีขนาดเกินประมาณ เป็นต้น